สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลย หลังจากทางลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดในการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดแรกในการแข่งขันประจำซีซั่นนี้ เกมนี้ต้องเรียกได้ว่าเต็มไปด้วยประเด็นดราม่ามากมายเสียเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการที่ทีมของเราอุตส่าห์ทำประตูขึ้นนำไปได้ก่อนถึง 2 ประตูต่อ 0ตั้งแต่ช่วง 6 นาทีแรกของการแข่งขัน จากผลงานของทางแอนดรูโรเบอร์สัน ซึ่งอันที่จริงแล้วเป็นการยิงลูกฟรีคิกของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ไปฉลักตัวของทางร็อบโบเข้าไปซุกอยู่ที่ก้นตะข่ายทำให้ทีมของเราออกนำไวตั้งแต่นาทีที่ 4 จากนั้นอีกเพียง 2 นาทีต่อมาตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เองก็มาบวกประตูเพิ่มทำให้ทีมของเราทิ้งห่าง 2 ประตูต่อ 0อย่างไรก็ตามก่อนหมดครึ่งเวลาแรกในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ก็เป็นทางมาร์กอสยอเรนเต้ที่มาตีไข่แตกให้กับทีมเยือนก่อนที่จะพักครึ่งเวลาไปด้วยสกอร์นี้ เมื่อกลับมาลงสนามกันในครึ่งเวลาหลัง และเกมก็ดำเนินไปถึงนาทีที่ 81 ของการแข่งขัน ทางฝั่งของทางแอตเลติโกมาดริดก็เรียกได้ว่าช็อกแฟนบอลที่สนามแอนฟิลด์อย่างแท้จริงมาทำประตูตามตีเสมอได้สำเร็จจากทางมาร์กอสยอเรนเต้คนดีคนเดิม เกมที่ดูเหมือนว่ากำลังจะแบ่งแต้มกันอยู่รอมร่อนั้น สุดท้ายทีมของเราดันมาได้ประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 2 อีกแล้วครับท่าน คราวนี้เป็นผลงานของทางเวอร์กิลฟานไดกัปตันทีมของเราที่โขกลูกเตะมุมเข้าไปอย่างเด็ดขาดที่สุดทำให้จบเกมทีมของเราคว้าชัยชนะมาครองได้ 3 ประตูต่อ 0 เก็บ 3 คะแนนประเดิมการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ แบบที่เรียกได้ว่าหัวใจค่อนข้างจะบีบคั้นกันเลยทีเดียวครับเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าหนึ่งในคนที่มีการออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวข้างต้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ หากเป็นตัวของทางเจมี่คาราเกอร์อดีตปะการังระดับตำนานของเรานั่นเอง เพราะต้องบอกได้เลยว่าในตอนนี้การทำประตูในช่วงท้ายเกมมันได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของทีมเราไปแล้วอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันพรีเมียร์ลีก4นัดที่ผ่านมา และรวมไปถึงเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนนี้อีกด้วย นั่นจึงทำให้เราได้เห็นตัวของทางคาราเกอร์มีการโพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้ครับผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง Devil Club หรือแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆ ก็คือนี่มันสโมสรของปีศาจชัดๆ ก่อนที่เขาจะปิดท้ายด้วยอีโมจิเป็นรูปหัวเราะถึง 5 อันแบบรัวๆกันเลยทีเดียว เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นควันหลงของผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอีกเช่นเดียวกัน แต่เราจะมาดูอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่เพื่อนๆหลายท่านก็จับจ้องกันมากที่สุด นั่นก็คือว่าตัวของทางอเล็กซานเดอร์ อิซักดาวยิงตัวใหม่ที่เราเพิ่งจะไปคว้าตัวเขามาจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้น จะมีโอกาสได้ลงเล่นในการแข่งขันนัดนี้หรือไม่อย่างไรกัน หลังจากก่อนเกมเราก็ได้เห็นตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเรามีการออกมาเปรยเรื่องนี้ ตั้งแต่ในช่วงงานแถลงข่าวแล้วว่าเราอาจจะมีโอกาสได้เห็นตัวของทางอิซักลงประเดิมสนามเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงให้กับทางลิเวอร์พูล และเมื่อถึงก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น นักข่าวจากทาง TNT Sport สำนักข่าวเจ้าดัง ก็มีการเอาไมค์ไปจ่อปากตัวของทางอิซักว่ายังคงยึดแผนการเดิมแบบที่เคยประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่อย่างไรกัน ที่ซึ่งเขาก็ยืนยันแบบเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยว่าเราจะได้เห็นตัวของทางอิซักลงเล่นเป็นตัวจริง มันเป็นแผนการที่เราได้วางเอาไว้อยู่แล้วนะ สล็อตกล่าวก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้น ในตอนที่มันมีการประกาศรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงออกมาแล้ว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะไม่ให้เขามีส่วนร่วมในเกมที่เราเพิ่งจะเผชิญหน้ากับทางเบิร์นลีย์มาอย่างไงล่ะ ต้องไม่ลืมว่าตัวของทางอีซักเพิ่งจะมีโอกาสได้ฝึกซ้อมกับทีมเพียงแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะ นับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาอยู่กับทีมของเรา นั่นแหละคือสิ่งที่คุณต้องการในช่วงปรีซีซั่นซึ่งเขาเองก็ได้ขาดไปในประเด็นเหล่านั้น คุณไม่สามารถที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยการลงเล่นเพียงแค่เกมอุ่นเครื่องได้หรอกนะ แต่คุณต้องได้รับการฝึกซ้อมมาอย่างเหมาะสม ท้ายที่สุดหากคุณได้ซ้อมมาเต็มสัปดาห์ มันจะทำให้คุณสามารถจะลงเล่นได้ 45 หรือบางทีอาจจะถึง 60 นาทีนะ นั่นแหละคือสิ่งที่เราได้เตรียมการเอาไว้สำหรับเขาในการแข่งขันเกมนี้ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามแผนการที่เรามีการวางเอาไว้ล่วงหน้า และจากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของทางสล็อตเราก็ได้เห็นตัวของทางอีซักลงสนามเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมของเราเมื่อคืนนี้ เป็นการเบียดแย่งตำแหน่งมาจากทางฮูโกเอกิติเก้ดาวยิงเฟรชแมนที่ก็เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน ต้องไปรอคอยโอกาสของเขาอยู่ที่ข้างสนามก่อน ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวการลงสนามเป็นนัดแรกในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลเราของทางอเล็กซานเดอร์อีซักกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องราวของเขาให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าตัวของทางอีซักได้ลงเล่นเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมของเรา และเจ้าตัวก็ได้อยู่ในสนามรวมไปทั้งสิ้น 58 นาที ก่อนจะถูกถอดออกไป และเป็นการส่งทางฮูโกเอกิติเก้ลงมาทำหน้าที่แทนเขาในช่วงที่เหลือของเกม แล้วตลอดเวลาร่วม1ชั่วโมงที่เจ้าตัวได้สัมผัสยอดย่านในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลเรา ตัวของทางอีซักก็มีโอกาสเข้าทำถึง 2 ครั้ง 2 คราด้วยกัน แต่สุดท้ายไม่สามารถที่จะเอาชนะทางแยนโอบรักได้ ทว่าเมื่อนักข่าวเอาประเด็นนี้กลับมาย้อนถามตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตของเราอีกครั้งหลังจากจบเกมการแข่งขัน เขาเองก็ยืนยันเลยว่ายินดีอย่างยิ่งที่ได้เห็นฟอร์มการเล่นแบบนี้ของทางอีซัก และเชื่อมั่นว่าเขาเองจะสามารถพัฒนาฟอร์มการเล่นขึ้นไปได้ดีกว่านี้อีก เมื่อเจ้าตัวสะสมสภาพความฟิตของเขากลับมาเต็มที่อีกครั้ง เขาได้ลงเล่นไปประมาณ 57-58 นาทีในการแข่งขันเกมนี้นะ สล็อตกล่าว และเราก็ต้องบอกเลยว่าเขาดูฟิตมากกว่าที่เราคิดเอาไว้ในตอนแรกด้วยซ้ำไปนะ มันไม่ใช่ว่าเขาลงไปเล่นแค่ประมาณ 10 นาที และเขาก็ต้องดูเหน็ดเหนื่อยหรืออะไรแบบนั้น แต่เขากลับสามารถลงเล่นได้ในระดับนี้ แล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วย ทั้งๆที่เจ้าตัวเพิ่งจะมีโอกาสได้ฝึกซ้อมร่วมกับทีมเพียงแค่1หรือ 2 สัปดาห์เท่านั้น ผมคิดว่านั่นแหละคือสิ่งที่มันมีความสำคัญมากที่สุดนะ เรารู้อยู่แล้วว่าเขาสามารถเล่นฟุตบอลได้ และเขาเองก็เป็นคนที่สนุกกับการจะทำเช่นนั้นด้วย เราเองจึงไม่รู้สึกประหลาดใจเลยกับผลงานของเขาที่ออกมา ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าจากผลงานของเขาในเกมนี้ผมมองว่าเขาฟิตกว่าที่ผมคิดเอาไว้ในตอนแรกด้วยซ้ำไป และผมก็เชื่อว่าบรรดาแฟนบอลเองก็คงจะไม่ไปฝากความหวังเอาไว้กับเขาสูงจนเกินไป เพราะมันจะกลายมาเป็นการกดดันตัวของทางนักเตะแทน มันเป็นเรื่องที่ดีนะที่เราได้เห็นเขาลงสนามตั้งแต่นาทีแรก แต่เรามีโปรแกรมการแข่งขันถึง 3 นัดต่อสัปดาห์ และบางทีนั่นอาจจะยังคงมากเกินไปสำหรับเขา เมื่อนักข่าวสอบถามต่อไปเลยว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นตัวของทางอีซักลงเล่นเป็นตัวจริงต่อเนื่องในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับทางเอเวอร์ตันที่สนามแอนฟิลด์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้เลยหรือไม่ ตัวของทางสล็อตก็ได้กล่าวต่อไปว่า บางทีมันอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะ เขายังไม่พร้อมที่จะลงเล่น 90 นาที ผู้คนจะพร่ำถามว่าทำไมมันถึงเป็นไปไม่ได้ แต่คำถามก็คือคุณจำเป็นจะต้องทำให้มั่นใจก่อนว่า ตัวของทางนักเตะได้เตรียมความพร้อมสำหรับโปรแกรมการแข่งขันเหล่านั้น ดังนั้นพวกเขาจำเป็นจะต้องได้ฝึกซ้อมนะ นั่นยังคงเป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือเรามีความสุขกับผลงานของเขากับการที่เจ้าตัวสามารถจะลงเล่นเป็นตัวจริงในการแข่งขันเกมนี้ได้ นั่นแหละก็อย่างที่บอกว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะไม่ส่งเขาลงเล่นเจอกับทางเบิร์นลีย์และเกมนี้ผมก็เชื่อว่าเขาทำผลงานได้ดีเลยนะ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเรามีศูนย์หน้าตัวเป้าที่ยิ่งใหญ่อยู่ถึง 2 คนภายในทีมของเรา และเราเองก็จะใช้งานพวกเขาทั้งคู่ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเราเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวของนักเตะหน้าใหม่ที่ได้รับโอกาสลงประเดิมสนามเสียทีอย่างทางอเล็กซานเดอร์อิซักกันไปแล้ว คราวนี้เราจะกลับมาดูหนึ่งในฮีโร่ของเราประจำการแข่งขันเมื่อค่ำคืนนี้กันบ้าง เพราะหนึ่งในคนที่โดดเด่นมากที่สุดในแนวรุกของเราอาจจะไม่ใช่ตัวของทางอิซัก หากแต่เป็นตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรา ที่เจ้าตัวก็สวมบทเป็นฮีโร่ดลบันดาลชัยชนะให้กับทีมของเรา หลังจากเขามีส่วนร่วมในการทำประตูถึง 2 ลูกให้กับทีมของเรา ทั้งประตูแรกที่เขาเป็นคนยิงฟรีคิกไปฉลับตัวของทางแอนดรูโรเบอร์สันเข้าประตูไป ก่อนที่เจ้าตัวจะมาโชว์สกิลการแหวกเข้าไปทำประตูที่ 2 ให้กับทีมของเรา ซึ่งสะท้อนให้เห็นเลยว่านี่คือความสามารถของนักเตะระดับโลกอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามจากการที่เขาทำไป 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ในการแข่งขันเมื่อคืนนี้ มันก็ทำให้ตัวของทางซาลาห์สร้างอีกหนึ่งสถิติที่น่าทึ่งให้เกิดขึ้น เมื่อทางออปตาที่มีการเก็บสถิติของฟุตบอลอย่างละเอียดละออก็มีการออกมาคอนเฟิร์มเลยว่า เขากลายมาเป็นนักเตะคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่สามารถจะทำประตูและแอสซิสต์ได้ในช่วงเวลาเพียงแค่ 6 นาทีแรกของการแข่งขัน 1+1 โมฮัมเหม็ดซาลาห์ของทางลิเวอร์พูลกลายมาเป็นนักเตะเพียงคนเดียวในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในหน้าประวัติศาสตร์ที่สามารถจะยิงประตูและแอสซิสต์ได้ภายในช่วงเวลาแค่ 6 นาทีแรกของการแข่งขันให้กับสโมสรฟุตบอลจากประเทศอังกฤษ เขาเป็นเพียงแค่คนเดียวจริงๆ ออปตาโจโพสต์เอาไว้ผ่านหน้าเพจ X อย่างเป็นทางการของพวกเขา นั่นจึงเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าตัวของทางซาลาห์นี่แหละคือนักเตะระดับตำนานอย่างแท้จริงแบบไม่ต้องสงสัย และไม่ว่ามันจะมีสถิติอันใดโผล่ขึ้นมา เราก็จะเห็นเขาเดินหน้าไล่ล่าสถิติเหล่านั้นขึ้นไปอยู่ร่ำไป ไหนๆก็พูดถึงสถิติที่ตัวของทางซาลาห์ได้ทำขึ้นกับทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งสถิติที่เกิดขึ้นในการแข่งขันนัดเดียวกัน เช่นเดียวกัน เพราะประตูที่ทางซาลาห์ได้ทำเอาไว้เมื่อคืนนี้ ก็ทำให้เขาเข้าไปมีรายชื่ออยู่ในลิสต์ 10 ลำดับแรกของนักเตะที่สามารถจะยิงประตูในการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สูงที่สุดตลอดกาลหรือติดชาร์ตดาวซัลโวสูงสุดของการแข่งขันถ้วยใบโตของยุโรปนั่นเอง ประตูดังกล่าวที่เขายิงใส่ลูกที่ 2 ให้กับทีมของเราในเกมกับทางแอตเลติโกมาดริดนั้น เป็นการทำประตูลูกที่ 52 ของเขาในการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วและนั่นก็ทำให้เขาทำสถิติแซงหน้าทางเธียรี่อองรี อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลขึ้นมารั้งอยู่ในอันดับที่ 10 ของชาร์ตดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของเกมแชมเปี้ยนลีกนั่นเอง โดยจากผลงานทั้ง 52 ลูกที่เขาทำได้ในการแข่งขันถ้วยใบโตของยุโรปนั้น แบ่งเป็นการที่เขายิงประตูไป 46 ลูก สมัยที่เขาลงเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลของเรา และ 5 ลูกแรกที่เขาทำได้ในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้น ต้องย้อนกลับไปสมัยที่เจ้าตัวยังค้าแข้งอยู่กับอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างทาง FC บาเซล ส่วนอีกหนึ่งลูกมาสมัยที่เขาย้ายไปค้าแข้งกับทางหมาป่าเหลืองแดง AS โรม่า และเป้าหมายของทางซาลาห์ต่อไปก็คือการที่เจ้าตัวจะไล่ล่าสถิติในอันดับที่ 8 ของชาร์ตดาวซัลโวสูงสุดของการแข่งขันแชมเปี้ยนลีก ซึ่งณปัจจุบันก็ถือครองร่วมกันอยู่ 2 คน ได้แก่ในรายของทางคริยองเอ็มปาเป้จากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดและทางโทมัสมุลเลอร์ อดีตดาวเตะระดับตำนานของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่ทำได้กันไปคนละ 57 ประตู ซึ่งหมายความว่าตัวของทางซาลาห์ของเรานั้นตามหลังอยู่แค่เพียง 5 ลูกเท่านั้น ส่วนในท็อป 7 อันดับแรกที่อยู่เหนือๆขึ้นไปจะประกอบไปด้วยคริสเตียโนโรนัลโด 141 ประตู เลโอเนลเมสซี่ 129 ลูก โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ 105 ลูก คาริมเบนเซม่า 90 ประตู ราอูลกอนซาเรส 71 ประตู ลุดฟานนิสเตอรอย 60 ประตู และอังเดรเชฟเชนโก 59 ประตูตามลำดับ ดังนั้นโอกาสที่ทางซาลาห์จะถึงขั้นขึ้นไปทำลายสถิติของนักเตะที่ทำประตูของการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกสูงที่สุดตลอดกาลนั้นอาจจะเป็นไปได้ยาก แต่การไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างน้อยๆอาจจะขึ้นไปอยู่ท็อป 5 ก็ยังคงมีความเป็นไปได้ เมื่อพูดถึงนักเตะที่เดินหน้าทำลายสถิติอย่างต่อเนื่องให้กับทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูอีกคนหนึ่งที่ก็เรียกได้ว่ากลายมาเป็นนักเตะดาวรุ่งพุ่งแรงที่เขาเองก็เริ่มจะทำลายสถิติต่างๆให้เห็นกันมาบ้างแล้ว เรียกได้ว่าตามรอยรุ่นพี่อย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เลย นั่นก็คือในรายของทางเลโอเอ็นกูโมฮาปีกดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเอง หลังจากในตอนแรกมันก็มีปัญหาว่าตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตจำเป็นต้องเลือกระหว่างตัวของทางเอ็นกูโมฮากับทางเฟเดริโกเคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีว่าจะให้ใครติดชื่อมาทำการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสของเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้ เนื่องจากโควต้ามันเหลืออยู่แค่เพียงหนึ่งที่เท่านั้น สุดท้ายตัวของทางสล็อตก็จิ้มเลือกตัวของทางเอ็นกูโมฮาและในการแข่งขันเมื่อคืนนี้เราก็ได้เห็นหนุ่มน้อยวัยเพียงแค่ 17 ปีรายนี้ลงสนามมาเล่นให้กับทีมของเราในฐานะตัวสำรองในนาทีที่ 74 ของการแข่งขัน แทนที่ของทางฟลอเรียนเวียตที่ถูกถอดออกไปพัก แล้วจากการที่เขาได้ลงสนามดังกล่าวข้างต้นนั่นเอง มันก็ทำให้ตัวของทางเอ็นกูมูฮาสร้างสถิติกลายมาเป็นนักเตะที่มีอายุน้อยที่สุดที่มีโอกาสได้ลงประเดิมสนามในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลเราสำหรับการแข่งขันฟุตบอลยุโรปด้วยอายุเพียงแค่ 17 ปีกับ 19 วันเท่านั้น นั่นเป็นการทำลายสถิติที่ทางเทรเอนโยนี่มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเราเช่นเดียวกัน ได้เคยทำเอาไว้ตอนที่เขาถูกส่งลงสนามมาในการเผชิญหน้ากับทาง PSV ไอโฮเฟนในการแข่งขันนัดสุดท้ายของรอบลีกเฟสเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นตัวของทางเอนโยนี่ทำสถิติเอาไว้ด้วยอายุ 17 ปีกับ 213 วัน แล้วหากเราไล่เลียงดูสถิติในท็อป 5 อันดับแรกของนักเตะของทีมเราที่ได้ลงประเดิมสนามโดยมีอายุน้อยที่สุดไล่เลียงลงไปอันดับที่ 3 เป็นของทางฟิลชานอกด้วยวัย 17 ปีกับ 215 วัน อันดับที่ 4 เป็นทางราฮีมสเตอร์ลิง 17 ปีกับ 238 วัน ก่อนที่จะเป็นอันดับที่ 5 ของทางไมเคิลโอเว่นที่ 17 ปีกับ 276 วันตามลำดับ เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะขยับมาดูประเด็นของฮีโร่ของเราอีกหนึ่งคนในการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันบ้าง นั่นก็คือตัวของทางเวอร์กิลฟานไดค์ปะกหลังกัปตันทีมของเรานั่นเอง หลังจากเขาเป็นคนโขกประตูชัยให้กับทีมของเราในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 2 ส่งทีมของเราคว้าชัยชนะไปแบบสุดสะใจแฟนบอล หลังเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวทาง TNT Sport ก็มีการเอาไมค์ไปจ่อปากสอบถามความคิดเห็นส่วนตัวของทางฟานไดค์ถึงผลการแข่งขันดังกล่าวที่เกิดขึ้น ที่ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับเลยว่ามันเป็นผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับทีมของเรา และจะช่วยให้เราสามารถต่อยอดจากผลการแข่งขันดังกล่าวข้างต้นได้ด้วย เรายังคงเดินหน้าบุกอย่างต่อเนื่องเพื่อหวังจะนำ3ประตูต่อ1นะ และการมาเสียประตูตีเสมอจากลูกแฉลบแบบหนักๆมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย แต่เราก็หาทางที่จะกลับมาได้อีกครั้งฟานไดค์กล่าว ผมคิดว่าเรามีลูกอันตรายจากการเล่นลูกตั้งเตะนะ คู่แข่งของเราก็เล่นกันได้อย่างดุดันมากๆ แต่ผมดีใจที่สุดท้ายแล้ว ผมสามารถที่จะทำประตูชัยได้ พวกเขาเป็นทีมที่ไม่เคยยอมแพ้ และมีผู้เล่นที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ซึ่งพร้อมที่จะลงโทษคุณได้ในทันทีหากคุณมีความผิดพลาดแม้เพียงแค่เสี้ยววินาที พวกเขาลงโทษเราไปแล้วตอนก่อนพักครึ่งเวลา และจากนั้นเราก็พยายามจะทำประตูที่ 3 แต่พวกเขาเองก็ได้ความมั่นใจกลับไปด้วยเหมือนกัน แต่สุดท้ายคุณก็ต้องเดินหน้าต่อ และแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นแบบที่เรามีตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา มันเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนของการแข่งขันฟุตบอลยุโรปที่สุดยอดมากที่สนามแอนฟิลด์ เมื่อถูกสอบถามต่อไปถึงความแข็งแกร่งของทีม ฟานไดค์ก็ได้กล่าวต่อไปว่า ผมคิดว่าเราพิสูจน์ให้เห็นมาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะ ว่าเราทำมันได้จริง วันนี้ผมเป็นคนที่โชคดีที่ทำประตูชัยได้ เราจะก้าวเดินกันต่อไป มันสำคัญเสมอที่เราจะเริ่มต้นด้วยชัยชนะ เราเล่นในบ้านมันเป็นเกมที่ดี เราเจอกับคู่แข่งที่ดี และเราก็เก็บ3แต้มมาครองได้สำเร็จ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นจากการที่ตัวของทางเดียโก้ซิเมโอเน่ผู้จัดการทีมของทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดนั้นมาถูกใบแดงไล่ออกจากสนามไป หลังจากที่ทางเวอร์กิลฟันได้มาทำประตูให้กับทีมของเราในช่วงท้ายเกมเช่นนั้นจึงทำให้ตัวของทางซิเมโอเน่ที่มีความไม่พอใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเข้าไปมีปัญหากับแฟนบอลที่ข้างสนามที่ดูเหมือนว่าจะมีการหยอกล้อมาใส่ตัวของเขา สุดท้ายจึงทำให้ผู้ตัดสินโชว์ใบแดงไล่ตัวของทางซิเมโอเน่ออกจากสนามไปและเจ้าตัวก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้หลังจากจบการแข่งขันนัดดังกล่าวด้วย มันมีการพูดถึงกันเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องการดูแลด้านความปลอดภัยและความเหมาะสมแต่แฟนบอลของลิเวอร์พูลมีการตะโกนด่าทอผมอยู่แทบจะตลอดทั้งเกมจากด้านหลังของม้านั่งสำรองนะซิเมโอเน่กล่าว ผมเองในฐานะผู้จัดการทีมคงไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้มากแน่นอนว่าปฏิกิริยาของผมไม่สามารถที่จะหาอะไรมาเป็นข้อโต้แย้งได้ผมก็แค่ด่าพวกเขากลับไป แต่ตลอด 90 นาทีความจริงก็คือผมถูกด่าแทบจะตลอดเวลาเลยนะ แล้วเมื่อคุณหันกลับมาตอนที่คู่แข่งยิงประตูได้ พวกเขาก็ยังคงด่าคุณอยู่ มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย ผู้ตัดสินเข้าใจสถานการณ์นี้ ผมหวังว่าสโมสรอย่างทางลิเวอร์พูลจะสามารถปรับปรุงเรื่องนี้ให้ดีขึ้นให้ได้นะ เมื่อพวกเขาสามารถที่จะระบุตัวแฟนบอลที่ทำแบบนั้นได้ มันก็ควรจะมีบทลงโทษตามสมควร แต่คนที่ต้องอดทนและนิ่งรับคำด่ามันคือตัวของผมยังไงล่ะ ในตำแหน่งนี้คุณก็จำเป็นจะต้องยอมรับมันให้ได้ และผมเองก็ได้รับผลกรรมที่ผมเป็นคนทำเอาไว้ ซึ่งในส่วนนี้ผมก็ไม่ได้มีข้อโต้แย้งใดๆนะ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ